สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์แอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้แอนนี่จะมารีวิวในส่วนของ Xpander Cross MY 23 สีขาวหลังคาดำนะคะ ซึ่ง วันนี้มีชุดแต่งใหม่ๆ มาป้ายคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วตามแอนนี่มาเลยจ้า มาค่ะก่อนอื่นแอนนี่จะขอเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้าแล้วก็รอบรอบคันภายนอกก่อนละกันนะคะ ว่ามีอะไรที่ผิดแผกแตกตาจากลูกค้านะคะในส่วนของโลโก้ Xpander Cross นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบเขาจะติดมาจากทางโรงงานเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ LED ทั้งหมดนะคะ มาค่ะอย่างที่แอนเกริ่นไป ตอนต้นคลิปนะคะว่ามีอะไรใหม่เห็นไหมคุณผู้ชมเคยเห็นไหมจากคลิป EP ต่างๆนะคะ ก็ชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งใหม่นะคะ เรียกว่าทรง NEXTER นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแต่อันนี้มั่นใจหรอว่าคุณผู้ชมต้องรู้นะคะ ในส่วนของด้านข้างเนาะอันนี้ขอเริ่มต้นในส่วนของคิ้วกันสาด Xpander นะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ เป็นของแบรนด์ Ultimate นะคะอันนี้รับประกันอยู่ที่ 10 ปีนะคะ ในส่วนของเบ้าครอบมือเปิดนะคะ อันนี้เป็นเบ้าครอบมือเปิดแบบเต็มนะคะ ลายของเขาจะเป็นลาย Kevlar นะคะ ซึ่งถ้าดูใกล้ๆ ลายของเขาจะสวยมาก ซึ่ง match กับตัวรถสีขาวเป็นอย่างดีเลยทำให้รถดูสวยและพรีเมียมนั่นเองนะคะ มาค่ะต่อมาเรามาดู <laughs> ว่าลายหินพันเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายของพี่เขาบ้างแล้วกันนะคะ ว่าชุดแต่งสเกิร์ตทรง NEXTER ทรงเนี้ย ของเขาจะเป็นยังไงนะคะอ่ะให้ดูเลยนะคะว่าในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตทรง NEXTER นะคะเขาก็จะเน้นเป็นสีดำล้วนนะคะ ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะคะ ในรูปแบบท่อก็จะเป็นท่อคู่กลมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยคลิปสีแดงตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะ จุดที่ 1 และจุดที่ 2 นะคะ ในส่วนของกล้องถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนแบบ LED นั่นเองนะคะ อ่ะหลังจากที่ดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภายในด้านหลังกันเลยแล้วกันนะคะ อย่าปวดมากเลย นี่คุณผู้ชมมาดูเลย เทรนเทรนเทรนเห็นหรือเปล่าอ่ะ เห็นหรือเปล่า อันนี้นะคะจะเป็นพรมสีดำด้ายน้ำเงินหรือด้ายฟ้านั่นเองนะคะสวยนะ เอาจริงๆคือแบบว่าเป็นคันแรกเลยที่แอนติดตั้งสีนี้ซึ่งเอาจริงๆมัน match กับสีขาวนะมันเขาไม่น้อยหน้ากับสีอื่นเลยนะ เดี๋ยวแอนจะพาดูรอบๆคันแล้วกันว่าพรมเวลาที่เขาเปิดปะทะกับไฟสองเท้าแล้วมันสวยขนาดไหนนะคะในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะคะอันนี้ก็ยังให้คุณผู้ชมอยู่เหมือนเดิมนะคะถาดท้าย เอาไว้ใส่ของเวลาไปตลาดกันเปื้อนได้อย่างดีเลยนะคะ มาจ้ะต่อมาเรามาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ อย่าอวดอย่าอวดอย่าอวดตามมาจ้า ในส่วนของภายในนะคะคันนี้จะไม่ได้ติดตั้งในส่วนของจอเพดานกลางเนาะรู้จักว่าลูกค้าไม่เอาเนาะให้ดูในส่วนของพรมจ้ายั่วๆเบิดๆสีดำได้น้ำเงินนะคะ หรือได้ฟ้านั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Scuff Plate Xpander นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ 2 ชั้นนะคะ ทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งนั่นเองจ้า มาค่ะคุณผู้ชมต่อมาเรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ อันนี้คืออะไรคุณแอนนี่ อันนี้นะคะจะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะต่อมาในส่วนของจอนะคะ จอก็เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบความปลอดภัยอะไร สำหรับลูกค้าเก่าก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามันคือระบบอะไร แต่ถ้าลูกค้าใหม่ก็คือเป็นระบบ ADAS นั่นเองนะคะ ADAS คืออะไร เป็นระบบเชิงป้องกันความปลอดภัยนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นหน้าจอหลักนะคะ ถ้าจะเข้าไปที่ฟังก์ชันต่างๆ กดตรงนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ นานาให้ดูนะคะ มี Netflix มี YouTube มี Google Map อะไรให้ได้ก็คุณผู้ชมอยากทำอะไรก็สามารถโหลดได้เหมือนกับคุณผู้ชมเล่นโทรศัพท์ Android เครื่องหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นแอนนี่จะสาธิตในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะหลังจากที่เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วนะคะ คุณผู้ชมเห็นแอปพลิเคชันตรงนี้ไหมคะคำว่า FSD DVR นะคะ ที่เป็นรูปกล้องตรงนี้คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ นี่คือเขากำลังแสดงในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าที่มาพร้อมกับระบบ ADAS หรือระบบ ADAS นะคะ ระบบ ADAS คือสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยเวลาเราขับออกนอกเลนซ้ายขวาหรือใกล้คันหน้ามากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าอยากดูด้านหลังทำยังไงคะ แตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมปุ่มแดงๆกลมๆตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจิ้มเข้าไปได้เลย แล้วก็นี่ก็จะแสดงให้เห็นในส่วนของการบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากปิด ADAS ทำไงคุณผู้ชมเห็นไหมที่มันวิ่งติ๊ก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 ตรงนี้คุณจะกดไปเลยค่ะ กดแล้วก็ไม่มี แต่ถ้าอยากให้มีกดอีกรอบหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ เป็นไงล่ะเก๋ไก่สไลเดอร์ซื้อรถกับเซลแอนนี่นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ต่อมาในส่วนของไฟสองเท้าคู่หน้านะคะแอนนี่ก็ยังให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะให้ดูความสวยของพรมพี่น้อง นี่ไงที่แอนบอกว่าสีดำได้ฟ้าได้น้ำเงิน เป็นอะไรที่เหมาะกับไฟสองเท้ามาก เพราะมันทำให้รถดูสว่างนะ พรมเป็นพรมอย่างดีนะคะแอนนี่คัดสรรให้กับลูกค้าอย่างดีเป็นของแบรนด์ซาเนวินั่นเองนะคะ ก็คือคัดสรรดีอย่างแน่นอน ไม่มีกลิ่นไม่เป็นรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมยกเว้นอย่าเอาหมาเอาแมวเอาเล็บเข้ามาข่วนแค่นั้นพอจ้า เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมรถคันนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งรถคันนี้อันนี้จะเตรียมตัวส่งมอบให้กับคุณลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เคสนี้จะเป็นเคสของพี่ยอดนะคะ อยู่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้รถ Xpander Cross หรือ Xpander GT แต่งหล่อๆสวยๆแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ แค่แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับแอนนี่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้แคมเปญดีๆ ข้อเสนอเด็ดๆ ของ Motor Expo นะคะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญอยากดาวน์เท่าไหร่แจ้งแอนนี่เลยนะคะ อยากผ่อนกี่ปีอยากได้แบบไหนแจ้งเซลล์แอนนี่ได้เลยนะคะอ่ะสำหรับในส่วนของรุ่น Xpander Cross ของตัวนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 49,000 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปีอ่ะหรือ อยากได้ชุดแต่งของแถมจัดเต็มเหมือนคันนี้ แอนนี่ก็จัดให้คุณผู้ชมได้เช่นกันนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ EP ต่อๆไปของเซลล์แอนนี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโปรแรงด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางเพจของแอนนี่ก็คือมิตซูป้าแดงโปรแรงแรง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของแอนนี่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ เพราะฉะนั้นคิดจะออกรถมิตซูบิชิอย่าลืมคิดถึงเซลแอนนี่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ สำหรับวันนี้แอนนี่ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามานั่งรับชมแอนนี่ในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าแอนนี่จะมีอะไรเด็ดๆ สวยๆแจ่มๆว้าวๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.